สบ,บายดีสวัสดีพี่นอ้องทางฝั่งลาวและฝั่งไทยมื่อนี้ทางซ่องชีวิตสาดอยและธรรมชาติสิพามาเยี่ยมชมชาวบ้านเนาะที่ว่ามาปลูกเฮือนอยู่กลางป่าพี่นอ้องเออมาปลูกเฮือนหรือว่าปลูกบนสะลามเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะเธอว่อาสุภาพกำลังเดิน 5, ห,ห้างไปโรงเยนพี่นอ้องว่าสุภาพกำลังเดิน 5, ห,ห้างไปโรงเยนเธอว่าพอดีมาเจอกระจอนี่พอดีเธอว่าถือโอกาส โอลมของเจ้าเนาะว่าอยู่จังได๋เฮ็ดจังได๋เป็ดไก่คือมาไล่ได้พี่น้องเอ้ยเลี้ยงหมูเลี้ยงไเป็ดเลี้ยงไก่ของพี่น้องตอนนี้ก็กาดนาวลพี่น้องเอ้ยเอาสุภาพวฟิ่งไฟก่อนพี่น้องถือว่าตอนนี้เป็นมบัิแล้วก็เวลาประมาณ11:00นแล้วพี่น้องถือว่าตะเวนบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยถือว่านาวลพี่น้องเบิ่งาเจ้าหั่นาวฟิ่งไฟบนึงก่อนน้องเอ้ย เดี่ลมโอ้พี่น้องเอ้ยมาพิไกยไล่แหงพี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตพอเพียงวิธีสะดอยเนาะมึงหมู่พี่น้องโอ้หมู่หน่อยไล่พี่น้องเอ้ยคุณตัวเดียวตัวงามพี่น้องเอ้หาตัวมันน้าอะไรพี่น้องเอ้ย จุ่มกันยูฮะนายเป็นอะไรเขาน้อยน่ะบ่เบิ่งกะเจ้าะตุ่มพวห่มเลยพี่น้องเลยหนาวไรอุณหภูมิสิบองศาพี่น้องสำหรับมืูนี่พี่น้องเลยมืูนี่เทวน้าถพี่ปกติอันนี้จะเป็นลูกเป็ดลูกไก่ของข้าเจ้าพี่น้องเลย ดำก็ตายต้องซ้ำมาหลายพันปีเส้นดงตัวไอ้มันหมายนุ่งคานหากน้องแสนนานแต่มีคนพ่านยาม,มย้อนมีสนสันกีดกันข้ากับยุพิน ขี่กายใจข้าเปียบกระตายน้อยเฝ้าคอยดวงจังนทร์ เคยเสียทีอยากให้คนดีหั่งมีสุขีกายใจข้าเปรียบกระตายน้อยเฝ้าคอยดวงนี่สิเป็นห้องสีนะพี่น้องอยู่ครบพร้อมเลยพี่น้องสิ่งที่อำนวยความสะดวกนาเทิงงันสิเป็นเล่าเขาพี่น้องเราเขาของกระจ้าเนาะเทิงงันว่าสิเป็นเล่าเขา อ,อันอนี้พี่น้องเอ้ยกันใส่ชีวิต่ทัวเพียงวิธี่ชาดอยเฮาเนาะนี่ทางล้มจะเป็นน้องปลาพี่น้องเอ้ยนี่แหละซิ่งบุญในหาป้าบริสุทธิ์เพื่อนไปใไม่คงว่านนะใด่สิ่งบุญในหาซิ่งบุญในหาก็นี่แหละหหหลพี่น้องเอ้ยเป็นมัวปิดเป็นไก่เนี่ยหละพี่น้องงานที่ประคั้นเกินอาหารกต่สิ่งนั้นคางนี่ขาไกลงานกันบติดป้ากับลงป้านี่พี่น้องเลยน้องป้ากันพี่น้อง กับบริสุทธิ์พี่น้องเอ้ยมีอยู่ในเราเนี่ยออนซ้อนให้ออนซ้อนเพิ่นให้พี่น้องนี่รถซิ่งก็มี่หอมพี่น้องเลยยาม่ยไปเบียร์ไปกานตางหลวงตางเพื่อนใส่รถซิ่งนี่ไปพี่น้องค่าไฟกับบริสิยพี่น้องเอ้ยใส่ไงใส่ไฟโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องออนซ้อนให้ชีวิตเพิ่นอยู่แบบนี้พี่น้องเลยเห็นมาบ่บุญบ่ไว้ว่าฉันบรเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแข้งกับไฟ ยากนอนตื่นสวยกับนอนอว่ายามเฮ็ดกับเฮ็ดยามกินกับกินนะฮะไปจากนัอยเราไปกินไฟกันพี่น้องเลยโอ้ปอสุภาพก็น่าเห็นอันนี้ใช่ให้พี่นอ้องเป็นแบบข่าวเด้อพี่น้องพี่นี่เนาะเป็นอีพี่ที่ว่าพิเศษบังเอิญขี่รถมาเห็นเพิ่นโอ้สอนชีวิตเพิ่นให้พี่น้องนี่แหละควฟันของเบาสุภาพกับเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่แบบพอเพียงังสีบนหางแกบบ้วปฏิเสธ พี่นี่เป็นอีพี่ฮิซียเดิน,น,ดนก่นเนาว่าเดินมาเยี่ยมส้มเนาะ,ะ,ะ,ะผู้ได้เปิดน้องอยู่ข้างห้องนานแล้วนะที่ได้มาอยู่ในเมืองทองคิดฮอดเดพ่อแม่ที่น้องตอนนี้สิอยู่จังได เลี้ยวผ่านแสงไฟก็ไม่เขียวบอกคือบ้านเฮานกแอดห้องบอกคือนกเขาขันอยู่บ้านเฮาเมื่อตอนแรงแลงเห็นดอกไฟนีออนคิดฮอดกระบองสองแสง้าให้ลมพัดใบตองแหง้งมันแทงหัวใจแพ้นะ หนาวหมอกกระจาเดือนสิบสองอยู่ทางบ้านเฮายังมีอ้ายอุ่นยามเศร้าผู้เฒ่าผู้แก่นั่นองอ้มกองไฟบัดมาอยู่บ้านเขามันหนาวจนหดหัวใจบางครั้งจนทนบ่ได้ ไปลี่ให้เหลือใจแท่นาวอนสายลมหนาวไปส่งข่าวให้คนทางบ้านไปบอกดอกจิกดอกจานหลายเดือนพ้นผ่านคิดทอดทุกเวลานับเม็ดเศษนาทีจะหวนคึนไปอยู่นาฝากบอกพ่อแม่เอาอา ึงอยู่เมลิกาบ่ลืมบ้านเฮา จาเดือนสิบสองอยู่ทางบ้านเฮายังมีอายอุ่นยามเศร้าผู้เฒ่าผู้แก่นั่งอ้อมกอไฟบัดมาอยู่บ้านเขามันหนาวจนหอดหัวใจบางครั้งจนทนบ่ได้ไปลีให้เหลือใจแท่นา วอนสายลมหนาเไปส่งข่าวให้คนทางบ้านไปบออกดอกจีกดอกจานหลายเดือนคนผ่านคิดพอดทุกเวลา